วันนี้ก็ 30 ตุลา แวะมาทานข้าวที่นี่กันนะครับ ที่ร้านคุณหมูเอ้ย SC Food <laughs> นี่มาเจอทีมงานนั่งสั่งอาหารกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสั่งอาหารแล้วเรามาถ่ายให้ดูกันนะครับ ทีมงานก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว
เอาน้ำแข็งด้วยไหมคะ
นั่นคือเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ที่นี่ SC Food ห้วยไทรเหนือ นี่ก็เป็น The Tree Coffee นี้อาหารก็มาลงแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ชื่ออะไรคุณคิม
หนึ่ง
ฮะอาหารชนิดชื่ออะไร และของคุณแม่เนี่ยชื่ออะไร หน้าตาสวยน่าทานเชียวแล้วนี่ก็เฟรนช์ฟรายของคุณชัน และนี่ก็มาใหม่
สเต็ก
อะไรนะ
แซลมอนพริกค่ะ
สเต็กปลาแซลมอนนะครับ แซลมอนพริกไทยดำ
มีกาแฟ ไม่กินกาแฟจะชิมแล้วเนี่ย
ไปครับ ทานที่ซีฟู้ดกันเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราก็เดินทางกลับกันนะครับ บายบาย สวัสดี